เอาเรียนรวมกันเร็วคนละไหม จุดเลยดิ ตายหมดตายหมดไปก่อนก่อนก่อน
อืม
โอ้โหมันรับแขกส้มไม่เอาไม่มี ป่ะไม่มีสูตรเราไปอัปเดตของส้มดีกว่า
จะรอยิงก่อนไหม ห้านาที
พี่เขาไม่เล่นเหรอ พี่เอไม่เล่นแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรอวะ ที่ตาก็ไม่
มันมันมันปรับเปลี่ยนได้ไม่ไม่
อะ
ว่าว่ามันปรับปืนในเร่งขึ้นว่าไล่ไล่ถึงเอเจเอ็ม เอเจกับเอ็มยิงกดกดเจ็บเลย
ฮัลโหลเอ็มพูดว่าอะไร
ไอ้โฉมันแรงอยู่แล้วไอ้โฉ
เอกสี่ก็เล่นนะ
มันหลายเกิน
อืม
น้องเปิดไมค์ได้ไหมอะ
ไม่กล้าพูดเต็มเลยขึ้นกล้าที่เต็ม
ตาหกแต้มหกแต้มไหม
เต็ม อันนอกร่องก้นอยู่
ฮะนกเลย
นอกนอกออกช่องก้น
เออนกอะ ไปเอานกมาเอาออกคนหนึ่ง น้องน้องเอานกออกเลย เออ เปิดไมค์ที่เปิดไมค์เล่นยากมันไม่เปิดไมค์อะ
เปิดได้หรือเปล่านะ นิดปิงวะ
อยากเล่นอยากเปิดไมค์
บอกกับน้องมันดิเปิดไหม
ในตลาดอยู่แสนชอบนี่แสน
อืมอืม
โอ้โห แก่ที่สุดจะพูดจะพูด
ไหนวะหญิง เธอเล่นเลยปะเนี่ยไม่เปิดเล่นได้ปะ
แป๊บนึง
เฮ้ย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 
ไปเล่นตั้งแต่โมงนี่ผม
ฮะ
ไปเล่นตั้งแต่โมงพอว่าได้ไปนอน
อยู่ใน
เก็บไปเอง
อืมแต่มาเดือดยาวนี่นะว่าตัว
มาดิมาดิมาดิ
เมายาน
นี่ออกนี่แก
ฝันเฟ้ไหม
หมดตายเลย
เออเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินมันว่าเล่นพาเมล่าวะ
นี่อย่าเพิ่งเอาดาวดาวดาว
พี่เอไปไหนวะ
เดี๋ยวสกินตัวละครเล่นวะ
กันในวอยังไงวะเพื่อนเนี่ยกันในวอตักทอง
ในเหล็กไอ้วัวได้มั่งจากนั้นนี่
เป็นพาเมล่าดีวะ พาเมล่าดีวะ
เพื่อนตึงตึงยังวะเบอร์ เบอร์เบอร์หนึ่งตึงจัดเลยอ่ะ
ไม่ไม่เปิดมาทำไมวะ สุ่มไปดีกว่า ลืมซื้อไมค์มาด้วยเปล่าซื้อมือถืออะเขาไม่แถมไมค์เหรอ โอ้ยยากจัดเลย
ตั้งสติตั้งสติ
แมตช์เก่าเหรอเสียอย่างเท่เลย พีเก้าพีเก้า
ตัวพิษไปที่รับไป
ว่าไงจ๊ะเอ็กไอ้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ครบรอบเจ็ดปี Free Fire แจกอะไรปะเนี่ย
แปดตัวเนี่ย อันนี้
ครบรอบเจ็ดปี Free Fire แจกอะไรไหม
โอ้
ปีสองปี
อ๋อ
สองปี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาเด้
หลายจัดเลย
นั่นมันลงเสียหน้ากลองตัวกันนะ
ลงรางลงลงลอง ข้างหน้าเราก็มีตัวนะ
นี่แหละ
Got a gun.
นี่ปืนเลย
จะปวดร้องมา
เอา ยิงมันมันไม่มี ปืน
ไอ้ปืนสักกระบอกเดียว
นี่ปวดร้อง เพื่อนโดนจากไหนอะ
จากไหนไม่รู้อ่ะพี่เอ้ย เต็มเลย ยิงให้หน่อยดีมีปืนอ่ะ
กูเจ็บเลย เห็นไหมปืนต้องดีเจียมแจกแรง เหนียวเลย
หน้าเรา
นี่บ้านนี้ตัวนึง เฮ้ยเราเราเราอย่าหยุดเก๋ๆวงนี้เลยโอ้ว่าได้เดี๋ยวนี้ มาวงนี้ก่อนก็ได้นี่ ได้ปัญหาเลยดิ
ไปไหนแล้วน้อง
อะไรคือย้อนกลับสู่อดีตคืออะไร
อัปเดตมาใหม่ไม่รู้เหมือนกันสวัสดีคนดูเข้าใหม่ด้วยนะครับ
คืออะไรนี่
อืม ยิงยิงยิงตอง ยิงตองแกเปลี่ยนยิงตอง ถ้าว่าตาคนไงยิงคน ยิงลงมาเดียวเลย
ตามเลยดีกว่า เฮ้ย
อ๋อ อันนั้นเนี่ยไป
เกม
นี่บินบินตามเรามานี่ เป็นบินมาแล้วมาไม่แต่ว่า
บินบุรา
นี่อันนี้มันจะบินขึ้นมาเองเนี่ย
เอ้ยอยู่ตรง
รู้ว่าเราอยู่ข้างบนเนี่ย
มัน
อ้อยดี
ไอวอลไม่ติดวะ เน็ตไม่ดีแน่เลย
ขึ้นไปเลยยิงไม่ตายเพื่อนยิงไม่ ยิงไม่ตายยิงไม่ตาย เดี๋ยวนี้ยิงไม่ตาย
เอ้าเข้ามาทำไมวะเนี่ย ไปเล่นอะไรกันวะน่ะ
มานี่วะ
นี่ปิงกดไอวอลไม่ลง ไม่ไหว
ตัว มีเหรียญนะ มีเหรียญไหมเพื่อน
อืม มีใกล้ตายโอ้
เอาเหรียญมาหน่อย
นี่นี่นี่ของผมเนี่ย ไม่ไม่เอ็นตีอะตาย เอากี่ด้วย
มันตัดลอยเลยสิบแปดลอย
นี่เอาเอาเอา
ข้างหลังน้ามีตัว
อย่างเลยอย่างเลย
Resources here.
โอ้ข้างหลังมีตัว
Thanks.
ค่ายทหารเลยไปค่ายทหารเลย มีตัวนะค่ายทหาร เออ
กี่ตัวนะพี่ตัวนึง
ไหนอะ
อันน่ะ
ไม่เห็นตีเลย
แปดมันเห็นไหมกัน ลง
Hit him with senses shockwave!
มันเหลืออยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้
เฮ้ยเพิ่มไม่ตาย
กระตุกว่ะเอ้ย
ไปนู่นแล้ว
ฮะ เน็ตกระตุกจัดเลย
อุ้ย
จากไหนอ่ะ
เม็ดเดียวเลยนะไม่พอที่
โอ้อยู่นี่ก็มีตัว เน็ตกระตุกว่ะ
จุบอ่าจุบไม่ได้ได้ที่เลย
เน็ตเล่นไม่ไหวเลยวะ จะได้เล่นไหมเนี่ย
นูเล่ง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 จะตีอยู่ไหม
โอ้ยเน็ตมันขึ้นห้าสิบหกสิบเลย
อืม
แปดสิบหกสิบ
เป็นเลย
ตาย เน็ตเล่นไม่ได้เลยตายแล้วอย่างงี้ไม่ไหวดอก ว่าแล้วฝนตกแม่งเน็ตจะเป็นไม่มีปัญหาตลอดเลย
อืมอะไรยิงยิงไหนวะ
เน็ตเนาะของแต่ละคน
เพราะฝนตกแล้วเน็ตมันมีปัญหาทีนี้
มันเล่นมาปะยิงแต่อยากเก็บเสียง
มีตัวมีตัวพี่ ได้ยินเสียงตีนอยู่ ฝ่ามือฝ่ามือ
อืมไม่ลงกับเบื่อตัวนี้อ๋อคนตีกัน
โอ้คุณตามอยู่หัว
คืออะไรวะเนี่ย
พี่บ่าวต้องยิงกลองไอ้นั้นน่ะ ต่อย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 เอาก็ได้ที่เป็นกองอ่ะ
โอ้ยกระตุกแท้ โอ้โห
ไม่รู้ไปลงไหนเลยดิ อืมตีเดิมเลยวันนี้แบบ
อ๋อ
เออผมปล่อยมันลงสีเดิม
ยิงแล้วมันได้ของ เหมือนเติบเลย
กินยา ปัญญาก่อน
ดูตัว
ไม่มีคุณเท้า
จุบวงเลย
ข้างหน้ามีเงิน
Capturing the revival point.
โอ้ยเน็ต เสียงชิบหายเลย
ไม่ การมีงอกน้องมอง ตายไหมวะ
กระตุกชิบหาย
ได้คนหนึ่งนี่
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เรียบร้อย
เป็นโคตรปิงเลย นิดไม่ขึ้นไปสี่สิบห้าสิบเลย
จริงเนี่ย
ไม่ไหวเล่นไม่ได้เลย
อะไรเนี่ย
มันโคตรปิง
จุบใกล้นี่
ชุบเพื่อนไว้ก่อนเออ เพื่อนเอามาเล่นดิ
แต่เรียกว่าเดี๋ยวเรียกว่าไม่จุบมันละอะไรไหม
โหดูดิวิ่งนิดขึ้นไปห้าสิบหกสิบเลย
จริง
มันจะเล่นได้ไงโลทีม
Double kill.
สุดเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่า เธอเดี๋ยวค่อยลงนะ
มีอยู่ มีอยู่สี่ร้อย
ได้
พกรอยแล้วพี่
มา เพื่อนอย่าว่ากันนะดึงแล้ว
เฮ้ยตายตาย เรียบร้อย ไปไปไปมาเป็นครอบครัวเลยอ่ะ
อืมไม่มีปืน
มีตัวลงอ่ะ
ไม่มีปืนระเบิด
อืม
ครั้งนี้สองตัว
อ่าเอดับเอดับเอดับมีตัว
ปิงจัดเลย จบเกมนี้ลงแล้วทุกคนไม่ไหววะ
กระสุนหมด
stream บ่ได้เลย โอ้โห ดูดิ กระตุก มันจะไปเล่นอย่างใดนี่ ขอโทษทีทุกคน เล่นไม่ได้จริงวันนี้วันเนี้ย โคตรกระตุกเลย
เอา โดนจากไหนพี่บ่าว
เดี๋ยวนิดดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวจบเกมนี้น่าจะลง stream แล้ว ไอวอยพี่โอ้โห
อืม
สวย สุดยอด
อ่ะ ไม่เอายายายา
มีอยู่พี่มีอยู่
ยาสองกล่องอะ
ใจเย็น
ข้างบนมีตัวข้างบน
หลังหินฝั่งนั้นก็มี
มีอีกตัวข้างล่างไอ้วะ
ยิงผมจากไหนไม่รู้
ข้างบนข้างบน
ไม่ข้างล่างก็มี
ล่างไอ้วะข้างบนนะ
เอามาดิ
ด้านล่างไม่รู้ยิงจากไหนเมื่อกี้ มันมา มันมา
ต้องเอาต้องเอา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 ตัวบนก่อน
นี่นี่ อืมไอ้ ไอ้ระเบิดมาแล้วพี่เบาเหรอ อืม ตั้งหมดเลยตอนนี้ อืม
ไม่ทันวะ ออกไปไม่ได้
เนี่ยก็ตัว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ห้า
นิดเล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream ใหม่นะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะ นิดเล่นไม่ได้เลย ขึ้นไปหกเจ็ดสิบ เล่นกระตุกจัดเลย ที่สองโหดูดิ ยิงคนสองตัว จริง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะทุกคน
อืมมันก็ได้ยินได้ดังไรจะได้